ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันนะเรื่องการพิจารณาคดีนะการพิจารณาคดีปัจจุบันก็ ในส่วนของหมายศาล ที่ส่งไปให้ท่านนะไม่ว่าจะเป็นจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำเลยเนี่ยมันจะมีหมายศาลแล้วก็มีข้อความด้านล่างว่าสามารถขอพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยอันนี้เพิ่ง น่าจะทำขึ้นมาเพิ่งเมื่อปีที่แล้วนะข้อบังคับของประธานศาลฎีกาก็กำหนดว่าสามารถที่จะแสดงตนในส่วนของการแสดงตนส่วนอะไรก็ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นผ่านโปรแกรม LINE โปรแกรม Zoom โปรแกรม Meeting อะไรของระบบอินเทอร์เน็ตนะ คือ ท่านใดนะครับที่ คิดว่าตัวเอง ไม่สะดวกในการมาศาล แต่อยากมาเจรจาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีไม่ว่าจะเป็นโดนฟ้องเช่าซื้อธุรกิจเงินทุน ที่เกี่ยวกับเงินกู้บัตรเครดิตทั้งหลายนะ การมาศาลอาจ จะไม่ต้องมาแล้วก็ได้ แต่ท่านต้องประสานศาลก่อนนะอย่างน้อยประมาณ 3-4 วันนะครับประสานก่อนว่าท่านประสงค์ที่จะดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยท่านก็ต้องมีในส่วนของกระบวนการขั้นตอนการลงทะเบียนด้วยเพื่อยืนยันตัวตนนะ อันนี้ท่านก็อาจจะต้องไม่มาอาจจะไม่ได้มาศาล ใช้วิธีการยืนยันทาง ตัวทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ โดยวิธีการก็ต้องสอบถามกับเจ้าหน้าที่ศาลนะ ก่อนที่หรือท่านไม่จำเป็นต้องมา แต่ในกรณีท่านต้องประสงค์ต่อสู้คดีนะต่อสู้คดีอันนี้อาจจะมีความจำเป็นต้องมาเพราะว่าอาจจะต้องมี ท่านอาจจะต้องมายื่นเอกสารหรือมายื่นอะไรที่ต้องต่อสู้คดียื่นคำให้การต่อสู้คดี อันนี้อาจจะต้องมาเพราะว่าการนำเอกสารเข้าสู่ระบบในส่วน ของคดีประเภทนี้ก็ในส่วนของทนายสามารถทำได้อยู่แล้วแต่ในส่วนของ ตัวความก็อาจจะมีขั้นตอนนิดนึง หรือท่านอาจจะให้ทนายความมายื่นให้ก็ได้